สวัสดีครับทุกคน วันนี้จ่าถมลมโชยก็จะมาทำไม้กวาด ทางมะพร้าวในสวน ตัดทิ้งเยอะก็ตัดเก็บมาทำให้เป็นประโยชน์ทำไม้กวาดไว้หน้าสวน ไว้แปรวัตถุดิบ แปรรูปให้เป็นเงิน ไม่รู้จะขายได้หรือเปล่า แต่ก็เผื่อขายได้ทำไว้ก่อน ได้ขายแต่อาจจะขายไม่ได้ ก็ไม่แน่เหมือนกัน ฝากขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามให้กำลังใจช่องจ่าถมลมโชย ฝากกดติดตามกดให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ซี่หนึ่งก็จะใช้ประมาณ8ก้าน แล้วก็ใช้หนังยางรัดไว้8ก้าน แล้วก็มาทำการพันพันพัน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาลงรายละเอียด ตอนนี้ทำคนเดียวยังทำไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ เดี๋ยวจะมาทำวิธีการทำขั้นตอนให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ก็ใช้เชือกพันพันรอบๆเขา แต่เขาจะแน่นมาก ความรู้นี้ได้มาจากตอนอยู่ในวัดป่าที่ไปบวชศึกษาอยู่ในวัดป่า เขาเรียกไม้ตาด ไว้ปัดกวาดลานวัดใช้ได้ดีมาก สำหรับคนที่เคยใช้เหวี่ยงได้180องศา ถักหมุนลัดลัดลัดวนวนไม่มีหลุดครับ สูตรนี้ ใช้จนหมดทางมะพร้าวอ่ะ ใช้จนก้านมะพร้าวจนหมดสั้นอ่ะ ไม่มีเชือกไม่มีหมดครับอันนี้ เชือกไม่มีหลุด สายพระวัดป่าท่านจะชอบทำถักใช้กันเอง เขาเรียกไม้ตาด เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสอนทำวิธีทำให้ละเอียดเลยว่าทำยังไงจะซูมเข้าไปใกล้ๆ วันนี้ก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพิ่งเริ่มทำนี่ออกมาก็จะสวยงามตัดแต่งปลายมีดตัดแต่งให้เท่ากันหน่อย ที่มันยื่นๆออกมาล้ำออกมา กราบขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามให้กำลังใจช่องจ่าถมลมโชย ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดให้กำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีทำให้ละเอียดเลย ว่าขั้นตอนทำอะไรบ้างจะอธิบายให้ละเอียด วันนี้ทำให้ชมไปก่อน กราบขอบพระคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ